ตลาดพลู ตลาดการค้าเก่าแก่ของชุมชน ในท่ามกลางการสัญจรไปมาของผู้คน เพื่อจับจ่ายซื้อขายกันอย่างเนืองแน่นไม่เว้นในแต่ละวัน ความอุดมสมบูรณ์ทางด้านธุรกิจชุมชน ในตรอกซอกซอยเล็กๆที่เรียกว่าซอยเศรษฐี หรือถนนเทิดไทย สี่สิบเก้า ที่มีผู้คนเนืองแน่นไม่แพ้กัน โดยเฉพาะในวันพุธที่มีตลาดนัดตั้งแต่หน้าซอยจนถึงท้ายซอย ในท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย ก็มีที่สงบรับรู้ถึงความสุขร่มเย็นภายในจิตใจ
วัดนาคปรก เป็นวัดหนึ่งในท่ามกลางชุมชนตลาดพลู ภาษีเจริญ ซึ่งมีผู้คนเข้ามากราบไหว้สักการะพระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันอยู่เป็นประจำ หรือจะเป็นการท่องเที่ยวจาริกธรรม เพื่อความสงบสุขของจิตใจ ตำนานการสร้างวัดแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย พุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ด้วยแรงศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของชุมชนที่แวดล้อมด้วยสวนป่าธรรมชาติที่ปกคลุม จึงเรียกกันว่าวัดปรกในสมัยนั้น ตำนานความรักและแรงศรัทธาอันเปี่ยมล้นของเจ้าสัวและภรรยา ได้สร้างวิหารเป็นอนุสรณ์แก่ภรรยาซึ่งเป็นคนไทย และสร้างอุโบสถเป็นอนุสรณ์แก่ตนเอง หลวงพ่อนาคปรก ที่มาแห่งชื่ออันเป็นมงคลของวัดและชุมชน เพื่อการปกป้องคุ้มครองอยู่รอดปลอดภัย เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เนื้อสำริดเงินขาวบริสุทธิ์ ที่ปิดด้วยทองเหลืองอร่าม อายุราวเจ็ดร้อยปี จากเมืองสุโขทัย ถูกนำมาประดิษฐานในวิหารสมัยรัชกาลที่สาม โดยพระบริบูรณ์ธนากร หรือเจ้าสัวพุกแซ่ตัน พ่อค้าชาวจีนที่เดินทางมาค้าขายจากโพ้นทะเล และต่อมาได้สร้างพญานาคขึ้นปรกเป็นเจ็ดเศียร จึงเรียกว่าวัดนาคปรก ตามลักษณะพระพุทธรูปอันเป็นมงคล ภายในวิหารมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง ที่กล่าวถึงเรื่องราวประวัติของพระพุทธเจ้า ด้วยภาพจิตรกรรมไทยที่เก่าแก่ และภาพจิตรกรรมไทยอันทรงคุณค่าเกี่ยวกับทศชาติชาดก ภายนอกวิหาร รายล้อมด้วยพระพุทธรูปประจำราศีปีเกิดทั้ง สิบสอง ปี มีประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปปางต่างๆ และพระพุทธสาวกต่างๆมากมาย พระนาคปกไม้ตะเคียนทองอายุ ห้าร้อย ปี
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์และทรงคุณค่าทางสถาปัตยกรรมและจิตใจ อีกแห่งหนึ่งคือ อุโบสถเจ้าสัว อุโบสถสีขาวงามตระหง่านที่ทรงอยู่ มีพญานาคคู่เจ็ดเศียร สถิตอยู่เชิงบันไดทางขึ้น แสดงถึงความองอาจสง่างาม เมื่อย่างก้าวขึ้นไปบนอุโบสถภาพแรกที่ได้ประจักษ์เห็นคือ พระพุทธศรีอริยเมตไตร ประดิษฐานตั้งตระหง่านหน้าอุโบสถ และเมื่อย่างก้าวเข้าไปภายในอุโบสถ จะปรากฏเห็นพระพุทธปฏิมา อันทรงคุณค่าและงดงามยิ่ง นั่นคือ หลวงพ่อเจ้าสัว อายุราวเจ็ดร้อยปี ซึ่งถูกนำมาจากเมืองสุโขทัย พร้อมกันกับหลวงพ่อนาคปรก พระพักตร์ของพระองค์ที่งดงามยิ่ง มีพระโอษฐ์ยิ้มแย้ม แสดงถึงความสุขแห่งการหลุดพ้น เป็นที่แน่นอนว่า เมื่อเข้ามากราบไหว้ ย่อมเห็นชัดเจนถึงความเมตตาอย่างหาที่สุดไม่ได้ของพระพุทธองค์ บนฝาผนังของอุโบสถ เป็นภาพจิตรกรรมจีนที่เก่าแก่อันทรงคุณค่ายิ่ง ซึ่งเขียนโดยจิตรกรชาวจีน แสดงถึงภาพเครื่องมงคลจีน เครื่องไหว้บูชาต่างๆของชาวจีน อุโบสถและภาพจิตรกรรมเหล่านี้ ได้ขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากร เป็นมรดกทางศิลปกรรมของคนไทย ในส่วนชั้นล่างใต้อุโบสถ เป็นที่ประดิษฐานลูกนิมิตลูกเอก ลูกเก่าโบราณ ปรากฏขึ้นหลังจากการยกอุโบสถขึ้นให้สูงพ้นจากน้ำที่ท่วมขัง นอกจากนั้นยังมีรอยพระพุทธบาทแกะสลักด้วยหิน นำมาจากประเทศอินเดีย และรอยพระพุทธบาทนูนจากประเทศศรีลังกา ทั้งยังเป็นที่เดินเวียนประทักษิณลอดโบสถ์ เพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลายออกจากตัวเรา
นอกจากนี้ยังมีพุทธสถานอีกหลายแห่งที่ควรค่าแก่การสักการะกราบไหว้เป็นอย่างยิ่ง ศาลาไอยสิริ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปประจำวันเกิด พร้อมภาพเขียนของสังเวชนียสถานทั้งสี่ในอินเดีย ศาลาทานบารมี หรือศาลาการประเรียน ประดิษฐานหลวงพ่อทอง พระพุทธรูปปางทรงเครื่อง ซึ่งมีความวิจิตรงดงามเป็นอย่างยิ่ง ส่วนในชั้นบนนั้น เป็นศาลาไม้ที่เก่าแก่นับร้อยปี ประดิษฐานพระนาคปรกองค์ดำ มีภาพจิตรกรรมจีนที่เก่าแก่ แสดงถึงเรื่องราวของนรก สวรรค์ ตามแบบฉบับของชาวจีน และเป็นที่ถวายมหาสังฆทานของพุทธศาสนิกชนในทุกวันอาทิตย์ ศาลาหลวงพ่อโต เป็นศาลาประดิษฐาน พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่สามองค์ คือหลวงพ่อโต ซึ่งมีพุทธคุณด้านการเจริญเติบโต ชีวิตมั่นคง หลวงพ่อเบิ้ม เพิ่มทรัพย์บารมีเพิ่มพูน และพระพุทธซ้อน เมตตามหานิยม
และที่ปรากฏเห็นตั้งตระหง่านชัดเจน เมื่อก้าวแรกที่ย่างเข้าสู่วัด คือมณฑปหลวงปู่ชู เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่ชู และพระครูศรีพัฒนคุณ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาส หลวงปู่ชูคงชูนาม เป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นหมอยาสมุนไพรในสมัยก่อน นอกจากนั้นยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเทพเจ้าต่างๆ
ศาลาเจ้าแม่กวนอิม ประดิษฐานรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิม สำหรับชาวพุทธไทยจีน ที่มากราบไหว้ขอพรด้านความเมตตารักใคร่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดของคำว่าวัด นั่นคือการเจริญสติ พัฒนาจิตใจ ให้สมกับคำว่าเป็นชาวพุทธ
เป็นที่แน่นอนว่า ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม กราบไหว้สักการะ หลวงพ่อนาคปรกภายในวิหาร หลวงพ่อเจ้าสัวในอุโบสถแห่งนี้ ย่อมสุขสมหวังในความรัก ความเมตตา ตามรอยท่านเจ้าสัวพุกและภรรยา ที่สร้างวิหารและอุโบสถ เป็นอนุสาวรีย์ความรักของตนเอง และเพียงแค่มองเห็นพระพุทธปฏิมาอันงดงาม ย่อมซาบซึ้งถึงรสแห่งธรรมะ ศรัทธา ความปิติอิ่มบุญ สุขกายสุขใจ อย่างลึกซึ้ง อย่างลึกถึงจิตใจที่แท้จริง